วันจันทร์วันทำงานวันแรกเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากหยุดยาว4วันพักกันเต็มที่เริ่มงานวันนี้ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะยายก็เริ่มเข้าครัวตั้งแต่เช้าเหมือนเดิมทุกวันหลังจากส่งน้องแตงที่โรงเรียนก็ไปตลาดแล้วก็กลับมาทำกับข้าวแม่โบเป็นแผนกไอทีค่ะตัดต่อถ่ายคลิปพากย์เสียงตามความถนัดของแต่ละคนเคยถามนะคะว่าคุณยายเบื่อทำกับข้าวบ้างไหมคุณยายบอกมาว่าเบื่อแล้วจะเอาอะไรกินล่ะซื้อเขาน่ะมันเปลืองคำถามเลยค่ะคุณยายเนี่ยพูดถูกทุกอย่างเลยค่ะทำกับข้าวเนี่ยก็ประหยัดไปเยอะเลยเช่นวันนี้ค่ากับข้าวที่จ่ายไปตีเป็นเลขกลมๆก็ประมาณ300 ค่ะเมนูวันนี้ก็คือข้าวมันไก่เป็นเมนูโปรดของน้องแตงเลยเขาจะชอบมากๆตอนที่
คุณ ส่วน แม่โบ จบคำ อย่าง และค่ะ ขั้นตอน
FC คุณยายชอบที่สุดเนี่ยก็คือขั้นตอนการล้างและนี่ก็คือเครื่องในที่คุณยายล้างด้วยเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูแม่โบเนี่ยก็พยายามตัดแบบย่อมาให้น้อยที่สุดแล้วนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปดูใน
ค่ะ
Netflix กันเลยทีเดียวน่องไก่จนซีดและขาวเป็นที่พอใจแล้วก็เอามาต้มแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยปิดฝาได้เลยค่อยต้มไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเลยนะคะจากนั้นเนี่ยก็มาปอกฟักลูกนี้ราคา20บาทค่ะลูกนี้แม่โบว่าเหมาะกับที่บ้านเราพอดีเลยไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปเสร็จแล้วก็ล้างๆขัดๆถูๆล้างแล้วล้างอีกเอาที่คุณยายสบายใจเลยแล้วก็เตรียมรากผักชีกับกระเทียมทำความสะอาดใส่ไปในหม้อต้มไก่ได้เลยหม้อนี้ก็ต้มแยกค่ะมีขาไก่กับเครื่องในไก่ต้มแยกหม้อกันนะจะได้ไม่มีกินต่อขั้นตอนการหุงข้าวค่ะใช้เป็นข้าวหอมมะลิ4แก้วเอามาล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ขิงกับกระเทียมลงไปหุงด้วยช้อนมันไก่จากในหม้อเนี่ยลงไปใส่ได้เลยแต่แม่โบเนี่ยไม่ชอบที่ข้าวมันจนเกินไปขอให้คุณยายใส่แค่นิดเดียวพอมาก็น้ำจิ้มข้าวมันไก่คุณยายเนี่ยจะใส่ขิงกระเทียมพริกขี้หนูเต้าเจี้ยวผงชูรสซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำน้ำตาลทรายสายชูแล้วก็น้ำต้มไก่ลงไปปั่นทีเดียวพร้อมกันเลยค่ะเร็วแล้วก็สะดวกดีนะร้อยแล้วยกนิ้วโป้งมาหนึ่งรอบกลัวไม่พอเอาไปอีกหนึ่งรอบเชื้อเราจะย้ายว่าลอยโบเนี่ยดูแค่สีก็รู้แล้วว่าลอยมาเกือบเสร็จแล้วใจเย็นๆขาไก่กับเครื่องในที่ต้มไว้เนี่ยสุกกำลังพอดีก็เอามาล้างน้ำอีกนะคะจะได้ไม่มีกลิ่นมัทฉะ1แก้วเพิ่มพลังงานแล้วน่องไก่ก็สุกตักออกมาจากนั้นเนี่ยก็ใส่ฟักลงไปเลยค่ะแล้วก็ปรุงด้วยผงปรุงรสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวปิดฝาต้มไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเลยนะคะไม่รีบไม่รีบนะใจเย็นๆ
ล้าง ค่อยๆ ปอก และ มา และก็ ต่อ น้ำส้ม ชิมเรียบ แม่ เอา ดื่มเนาะ ทุกอย่าง
เริ่มเป็นใจแล้วนะข้าวสุกพอดีเห็นไหมเป๊ะเลยพอไก่หายร้อนดีแล้วนะก็มาจัดจานสับไก่เลือดแล้วก็เครื่องในเนี่ยให้เป็นระเบียบโอ้โหทำไมมันน่ากินจังเลยอ่ะ
ทำ แล้วรอบ
นี้ก็ไม่ลืมใส่แตงกวานะคะแค่จัดจานเนี่ยก็อร่อยแล้วคุณยายจบแค่นี้นะคะนี่ไงน้ำซุปร้อนๆใส่พริกไทยด้วยถูกต้องถูกต้องเลยสำคัญที่สุดอยู่ตรงนี้ค่ะคำแรกเนี่ยขอซดน้ำร้อนๆเปิดต่อมรับรสชาติเริ่มด้วยเครื่องในแล้วก็ราดน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆโอ้ยจะเป็นลมมันดีมากเครื่องในเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยเข้ากันดีกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวมากๆเลยค่ะก็ขาไก่เลยแบบไม่ต้องเปื่อยนะยังสู้ฟันดีอยู่ขาไก่เนี่ยหาซื้อในร้านข้าวมันไก่ยากมากชอบแทะขาไก่อย่างแม่โบเนี่ยถูกใจแน่ๆเลยของเราทำกับข้าวอร่อยจังเลยนะ
มันยังไม่ ขั้นตอน มัน ต่อมา ใครที่ คุณยาย